สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Madam Teacher Takky อีกแล้วค่ะ มื้อนี้พี่น้องจ้า ตั๊กกี้สิมาเว้าที่มาของ iPhone 12 Pro Max นะคะ ใหม่ล่าสุดเลย สีทอง สีทองจ้าพี่น้อง โดนสามีเซอร์ไพรส์จ้า มีมื้อหนึ่งนะคะ มีมื้อหนึ่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โอ้ ยังไม่นาน <laughs> คุณสามีบอกว่า ที่จริงนะ นางลักสั่งผ่านอินเทอร์เน็ต ไปหาเบิ่งมาหลายหม่องแล้วล่ะ อยู่ช็อปเขาก็บ่มี เพิ่นว่า ไปหาอยู่ช็อปเขาก็บ่มี มีแต่เครื่องโชว์ แต่ว่าสิซื้อเครื่องบ่มีนะคะ หาตั้งแต่ปีกายนะคะ จนปีนี้เขาก็ได้ของมา สั่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เขามาส่งอยู่บ้าน แต่ว่ามื้อนั้นเขาส่งข้อความมาหาเพิ่นเด้ ส่งข้อความมาหาเพิ่น บ่บอกเฮา อยากเซอร์ไพรส์นะคะ อยู่ดีๆ เพิ่นกลับมาจากทำงานนะจ๊ะ กลับมาจากทำงานแล้วเพิ่นก็เลยว่า มาม่า เดี๋ยวฉันเอาขยะไปทิ้งก่อนนะ ว่าซั่น ขยะไปทิ้งก็บ่ไกลเด้จ้า นี่อยู่ใกล้ๆ ย่างไปบ่กี่ก้าวก็ฮอดนะคะ หม่องถิ่มขยะ บัดทีนี้ปรากฏว่าไปโดน โดน โดน โดนแฮง โดนหลาย อีหยังวะ คือไปโดนแท้ ผู้นี้ก็ท่าสิเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะ ก็มีลูกน้อยนำ มีน้อง Jasmine นำเนาะค่ะ กะถ่าให้พ่อมาก่อน สิให้พ่อเอาลูกแล้วแม่ก็สิเฮ็ดแนวกินอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ไป ปรากฏว่านางไปโดนมาก บัดทีนี้พอแต่มาถึง ถือกล่องมา ถือกล่องสี่เหลี่ยม ก็ขนาดประมาณ A4 นะคะ ประมาณ A4 ถือมา ป้าป้าไปพบซานตาคลอส ซานตาคลอสมาว่าซั่น ว่าเจ้าของไปพ้อซานตาคลอสมา ก็เลยถือกล่องนั้นมายื่นให้เฮาว่า มาเปิดดูซิ อะไร ซานตาคลอสหยังคือสิมายามนี้ ว่าซั่นเด้ ข้อยก็ว่า ซานตาคลอสหยังสิมายามนี้เนาะ <laughs> บ่รู้คือกัน เปิดเบิ่งดูล่ะ ฉันไปพ้อซานตาคลอสมา ว่าซั่นเด้ เออ ก็เลยเปิด บัดนี้พอเฮาเปิด นางก็เลยจับกล้องมาเฮ็ดวิดีโอนะคะเนาะ ก็เลยเอิ้นลูกมานั่งนำกัน ก็เลยนั่งเปิดกล่อง พอแต่เปิดขึ้นมา แทนแทนแทน กรี๊ดจ้า <laughs> กรี๊ดจ้า iPhone นะคะ สีทองเลยค่ะ นี่ในกล่องนี้นะคะเนาะ เออ มันเป็นสิ่งที่อยากได้อยู่แล้วบัดทีนี้ก็มาโดนสามีเซอร์ไพรส์มันก็สิเป็นที่จริงนางสิตั้งใจสิให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสวันปีใหม่นั่นล่ะแต่ว่ามันก็เลยมาแล้วก็บ่เป็นหยังซานตาคลอสก็เดินทางช้านิดนึงนะคะแต่ว่าก็ดีใจนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่สามี มานำมาเซอร์ไพรส์มันก็ดีต่อใจนะคะดีต่อใจตะกี้มีคลิปวิดีโออันเปิดกล่องนะคะ เปิดกล่องเซอร์ไพรส์เพิ่นถ่ายไว้ให้นั่นล่ะเดี๋ยวพี่น้องมาเบิงนะคะมาเบิง ถัดไปจาก ตรงนี้นะคะมาเบิงว่า ตะกี้สิ ดีใจขนาดไหนนะคะเนาะแต่ว่า สภาพเนาะพี่น้อง สภาพอาจจะขี้ริ้วขี้เหร่บ้างนะคะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจแต่นางก็ถ่ายให้นะคะ <laughs> อยู่บ้านแบบว่า ประมาณนั้นนะคะเนาะก็เล่นกับลูกอยู่มาที่นี่ก็มาบอกเขาเปิดพอแต่เปิดก็มาถ่ายวิดีโอโอ้มาม่าไม่สวยเลยบอกว่าสิเนาะ นางก็ถ่ายคือเก่านะคะเนาะ <laughs> ก็เป็นสิ่งประทับใจเล็กๆน้อยๆนะคะไปดูความน่ารักกันเลยค่ะไปกันเลย Kom, titta på. Sitta här, sitta här. Ja. Pappa säger Santa Claus. Ja, öppna, öppna. Santa Claus. Santa Claus คือมายามนี่เนาะ Santa Claus คำมาเจียนอยู่
Hej mamma! Hej mamma!
โอ้ยสภาพ <laughs> สภาพมามา not beautiful เลย โอ้ย What is this? เอ้า เอ้า
Paper box.
Paper box. Jasmine. โอ้ย หนาแน่นมาก
Oh, what's this?
โอ้ Jasmine โอ้ซานตาคลอสทำไมน่ารักจังเลย Lovely ซานตาคลอส iPhone ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว Kolla โอ้โห ขอบคุณซานตาคลอสมากเลยค่ะ Jasmine โอ้ thank you ซานตาคลอส โอ้ว้าวว้าวว้าว Öppna, öppna. Ett, två, tre. ว้าว ว้าวน้อง Jasmine คุณละเอาหนูเล่นอันนี้ โอ้ ขอบคุณซานตาคลอสนะคะ Thank you tack så mycket โอ้ happy มากๆซานตาคลอสทำไมน่ารักจังเลย Jasmine มือสั่น Jasmine Bra โอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้ที่รอคอยว้าว ว้าว ขอบคุณซานตาคลอสนะคะน้อง Jasmine ติตา ว้าว ฮัลโหล ไหน
No, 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 no. <laughs> Not for Luke playing.
มือถือนี้เกือบครึ่งแสนเลยนะลูก
<laughs> Not touch. <laughs>
โอ้ฮัลโหล ฮัลโหล thank you thank you ป้าป้าสภาพมา not beautiful แต่ว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะฟิน iPhone 12 12 Pro Max โอ้ thank you.